อาสาพาชิม
สวัสดีค่ะ พบกับได้ในรายการอาสาพาชิมสำหรับท่านใดที่ชอบทานอาหารสไตล์ฟิวชั่นในบรรยากาศร้านแบบสบายๆ มีทั้งอาหารคาวและอาหารหวาน ต้องร้านนี้เลยค่ะ ฟาร์มนมคาเฟ่บรรยากาศในร้านจะเป็นยังไงนั้น อาหารจะรสชาติอร่อยแค่ไหนตามมาชมกันเลยค่ะ และนี่ก็คือเมนูแนะนำของทางร้านนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามีเมนูอะไรบ้าง เริ่มที่เมนูแรกนะคะ สปาเกตตี้เส้นดำทะเลค่ะ เมนูที่ 2 นะคะสตรอเบอรี่ช็อกโกแลต lover ค่ะ และเมนูที่ 3 นะคะบราวนี่ white choc สตรอเบอรี่ค่ะ เดี๋ยวเรามาชิมที่จานแรกกันเลยนะคะ สปาเกตตี้เส้นดำทะเลค่ะ ในจานนะคะก็จะเห็นได้ว่ามีปลาหมึก กุ้ง แล้วก็หอยแมลงภู่ค่ะ เรียกได้ว่ายกมาทั้งทะเลเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาชิมรสชาติกันค่ะว่ารสชาติจะอร่อยแค่ไหน และเมนูต่อไปนะคะ เป็นเมนูของหวานค่ะบราวนี่ white choc สตรอเบอรี่ค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มชิมกันเลยนะคะ และมาต่อกันที่เมนูสุดท้ายนะคะสตรอเบอรี่สมูทตี้ช็อกโกแลต lover ค่ะ เดี๋ยวเรามาชิมกันเลยนะคะ ค่ะเรียกได้ว่าอร่อยทุกเมนูเลยนะคะสำหรับท่านผู้ชมท่านใดที่อยากมาชิมอาหารอร่อยๆแบบนี้ มาได้ที่ร้านฟาร์มนมคาเฟ่ซอยวุฒากาศ 57 ค่ะ หรือติดต่อทางช่องทางข้างล่างนี้เลยค่ะสำหรับวันนี้หมดเวลาลงแล้ว พบกันใหม่ในตอนหน้า จะพาไปชิมอาหารอร่อยๆที่ไหนต้องติดตามนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
อาสาพาชิม